นเฮง
ราศีที่ในช่วงนี้ดวงการเงินเป็นมรณะคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ
รู้แล้ว
ธนูครับ
ดวงการเงินเป็นมรณะหมายถึงว่า ตรงๆดาวการเงินเป็นมรณะจนขนาดหมดหนทางจนหนทางไม่ปรากฏในสิบสองราศีก็แปลว่า สงกรานต์ปีนี้ หลายคนคงจะดวงดีพอจะมีเงินใช้ แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวลึกลับซับซ้อนทำให้ดาวการเงินเสียหายมีครับชาวราศีธนูเนี่ยดาวการเงินเดิมเนี่ยนะครับคือดาวเสาร์โคจรเป็นวินาศแก่เรือนชะตาและดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเป็นโคจรอย่างเรือนวินาศเนี่ยโคจร อยู่ในภพที่ห้าเรียกว่าพินทุบาทระวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ เขาเรียกพินทุบาท คือมีจุดของความเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดเสียเงินเสียแบบซับซ้อนมีเหตุมีปัญหาที่ดาวการเงินเป็นมรณะที่มามีผลต่อชีวิตการที่คุณที่เกิดในราศีธนูไปใช้เงินนอกระบบซึ่งผิดกฎหมายและก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์และปัญหามากมายจึงต้องระมัดระวังหาโอกาสนะครับไปไหว้พระเศรษฐีนวโกฏ จะได้ขอพรให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือไปไหว้เทพบุตรนาคราชที่วัดเจ้าอามก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระสวดบทวิรูปักโขเพื่อให้เกิดทรัพย์และสมบัตินี่คงจะเป็นหนทางที่เพียงพอจะทำให้คุณนั้นได้มีทางออกให้เกิดความสบายใจและเป็นกำลังอันเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ที่ได้แนะนำเอาไว้ครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ดวงการเงินเป็นมรณะได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
พี่เก่ง
ครับ
โรงเรียนการทำโรงเรียนลงทุนเยอะไหม
เยอะอยู่ครับแต่แต่ว่าจริงๆโรงเรียนทำก่อนอยู่แล้วใช่ครับ
โรงเรียนนี่หนูทำก่อนอยู่แล้ว อืม
แต่จริงๆเรื่องธุรกิจประมาณนึงแต่แต่ตอนเนี้ยสังเกตนิสัยการใช้เงินตัวเองครับจะชอบเสียไปกับเรื่องแปลกๆครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น
อย่างเช่นไปโรงเรียนอะไรของตัวเองแบบนี้หรือว่าบางอย่างเราจะเราจะเป็นคนที่ที่ขี้แบบขี้เหนียวนิดนึงครับใช่ใช่
ขี้เหนียวขี้ตืดขี้ตืด
เออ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 
ใช่ใช่ปกติจะ
เออ
เออเออ
จ่ายยากมากแต่แต่เรื่องอะไรที่จ่ายง่ายไม่ไร้สาระ
จริงเหรอ
ไม่ควรจะจ่ายดันจ่าย
จะชอบจ่ายใช่
อ๋
ไป
ใช่อะไรแบบนี้
ออ่ะอันนี้
อ๋อ
ช่วงช่วงหลังๆใช่ใช่
แหละอันนี้คือจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
เออ
ใช่
หนูเป็นคนดูแลเรื่องเงินเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านกาแฟนี่เปิดขึ้นยังไงยังไง
คุยกับเพื่อนครับจริงๆไม่ได้เปิดคนเดียวเปิดเปิดร่วมกับเพื่อนแต่ว่ามันอยู่ในโซนที่เราเราเราอยากเปิดมันมันเป็นโรงละครวังหน้าครับ
ครับ
อ่
ฮะ
ใช่โรงละครวังหน้าอยู่ใน
า
เหรอ
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
เออ
และโซนนั้นจะมีสนามหลวงมีวัดมีอะไรเนี่ยแล้วแล้วชื่อเมขลาด้วยเรารู้สึกว่ามัน
เออสวยเลยดิ
มันก็ยิ่งสอดคล้องกันนะเออ
ลงตัวมากๆใช่ครับ ครับเราก็เลยลองดู
ลงทุนไปสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับไม่น่าเชื่อ
ลงทุนกับเพื่อน
ฮะ
ลงทุนกับเพื่อน
ผมชอบอย่างหนึ่งนะเอาความไทยๆนะไปใส่ในเพลงของเขา
ครับ
เออซิงเกิลเป็นไง
ครับ
เออ
มั่งซิงเกิล
ครับซิงเกิลดีครับให้การตอบรับดีมากฮะได้
เอออ่ะฟังน้องไหมแม่ฟังน้องอ่ะอ่ะ
ให้เอื้อนฟังแม่ฟังเชิญรับชมรับฟังให้ไพเราะครับ
ฮะ
ครับผม
เออ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้า น้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดา ด้วยอาลัย เมื่อเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ
นี่ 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 นี่รักฝากวัตถุมงคลมาให้นะคะน้องเก่งเป็น
โอ้โห เนี่ยเนี่ย
ครับ
ตัวแทนของชาวราศีธนู
พระไพศาลชัยสิงเอี้ยะเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับมอบแก้แก้เคราะห์โพยภัยนั่นเองนะครับแล้วก็ชัยสิงเอี้ยะห่อฮะนี่ก็เรียกว่าพวกแก้ดวงทางนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมอบให้ด้วยนะคร
ครับผม อ่าน้องัเก่งโชคดีครับขอบคุณน้องเก่งครับ
บ ครับผม ครับ
ตอบถูกไปสองคนนะคะคือน้องวุ้นเส้นแล้วก็น้องเก่งแต่ว่าคนที่มีสองธงคือวุ้นเส้น
ครับผม วุ้นเส้น
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ค่ะอาจับธงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เออไม่ใช่ครับคนเดียวครับผมไม่ต้องจับอะไรเลยครับ
อ๋อเหรอ
รับไปเลยครับคุณพี่เอาง่ายๆเลย
เงินขวัญถุงเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส เป็นของวุ้นเส้นค่ะ ค่ะรับไปเลย
เราต้องยินดี
เป็นเงินทุนเอาไปลงทุนทำธุรกิจของหนูต่อไปด้วยกันสามสัปดาห์นะคะสามสัปดาห์นะคะพวกเราจะทนอยู่กับคุณค่ะ
มาพี่มาเย็นนี่เออ
ทนอยู่กับคนเนี้ย
ทนทน
ครับผม
ทน เมื่อกี้บอกให้แม่เดินข้างหน้าให้ไปไหนครับ
ให้ไปตรงไฟด้วยครับแม่
ให้ยืมไฟไง
แม่จะได้เด่นๆครับผมแต่พี่แมนบอกเดี๋ยวกลัวแม่กลัวแม่แห้ง
ไปไม่ได้ อะไรแห้งครับ
อะไรนะฮะ
อะไรแห้งครับ
ก็แล้วแต่จะคิดครับ
ลูกลูกมดแม่จะแห้ง
หมดเวลาแล้ว
ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราสิบสองท่านสิบสองราศีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วงท้ายนะครับผมอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
พบกับอาจารย์ลักษณ์เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมกลับมาเช็คดวงกับเราได้นะคะที่นี่ที่เดียวศึกสิบสองราศีแม่นที่สุดอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โชคลาภก็คือเงินตราถูกรักถูกเมตตาถูกให้ความสำคัญ บุคคลที่ปรารถนาความมีโชคลาภ แล้วปรารถนาให้โชคลาภนั้นปรากฏ จะต้องเริ่มต้นจากหนึ่ง โชคลาภนั้นต้องมีบุญมีวาสนาเดิมที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติเมื่อผูกดวงชะตามาดูก็จะเห็นได้ว่าดวงชะตานี้จะมีโชคลาภหรือไม่มีเพราะบางคนทั้งชีวิตไม่ถูกหวย ทั้งชีวิตไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆบางคนทั้งชีวิตอะไรก็ได้มาง่ายๆแปลว่าดวงมีโชคลาภแล้วถ้าหากคุณไม่สามารถจะย้อนอดีตกลับไปแก้กรรมเก่าไปแก้ดวงชะตาเก่าของคุณคุณจะต้องทำอย่างไรก็ทำเดี๋ยวนี้ให้ดีโชคลาภนั้นเกิดจากบุญที่เป็นทานทุกชนิด ทานที่เป็นปัจจัยเกิดมาชาตินี้ยากจนลำบากปรารถนาจะมีโชคลาภ หาโอกาสไปทำทาน สังฆทานจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม ไปทำกับพระคุณเจ้าไปทำที่วัดไปทำกับคนยากไร้คนลำบากถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นการสื่อถึงพลังให้เกิดโชคลาภด้วยทานคือบุญที่ทำและอธิษฐานขอให้บุญให้ทานที่ได้ทำหนุนนำมาเป็นกำลังของชีวิต ให้เป็นบุญญาลิขิตที่ได้ตั้งใจทำทำให้มีโชคลาภสมปรารถนาในการงานที่ทำด้วยความตั้งใจคราวนี้แหละจะเกิดอัศจรรย์ นี่คือสิ่งที่เรียกว่ารากแก้วเลยของเรื่องโชคลาภ ใครไม่ทำทานไม่มีเมตตาอารีไม่มีเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นไม่มีเรื่องของการช่วยด้วยแรงกายสิ่งของทรัพย์ อย่าหวัง ว่าจากนี้แล้วต่อต่อไปจะเป็นคนมีโชคลาภอย่าไปนั่งวิเคราะห์วินิจฉัยว่าจะเอาไปทำอะไรอย่างไรให้คือให้ตั้งใจแล้วไม่เดือดร้อนไอ้ส่วนนี้ไม่เดือดร้อนให้แล้วให้ จะย้อนกลับมาเป็นพลังเป็นปัจจัยให้เกิดโชคลาภตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอง ปรารถนาให้มีทรัพย์มีโชคลาภ ไปที่วัด หรือสถานที่ที่ประดิษฐานพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแล้วกราบ อธิษฐานเพราะพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏสร้างไว้เพื่อลึกนึกถึงเศรษฐีทั้งเก้าท่านในสมัยพุทธกาลที่เคยทำทานอย่างยิ่งใหญ่เมื่อทำบุญในปัจจัยต่างๆที่วัดตามศรัทธาแล้วให้มากราบไหว้พระเศรษฐีนวโกฏและอธิษฐานว่า ขอบุญทานที่ได้ทำนี้จงสำเร็จแก่ท่านเศรษฐีทั้งเก้าท่านและทานด้วยบุญด้วยปัจจัยนี้ข้าพเจ้าทำด้วยจิตศรัทธาจงน้อมนำพาให้เกิดโชคลาภในชีวิตในการประกอบกิจด้วยสัมมาอาชีวะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเอาละครับนี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้คุณได้เกิดโชคลาภคิดหรือยังศรัทธาหรือไม่ ถ้าคิดและศรัทธาชีวิตก็จะเป็นไปโชคลาภที่พึงปรารถนาจะบังเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
โพลิพัทจัดให้